สวัสดีค่ะ วันนี้กูรูอิ๋วมีเคล็ดลับในการลงรองพื้นให้สวยเนียนภายใน 2 นาทีมาฝากค่ะ รับรองว่าถูกใจสาวๆ ยุค 4.0 ที่มีเวลาน้อยอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าในการแต่งหน้าเนี่ยขั้นตอนที่ทำให้ช้าที่สุดก็คือ ขั้นตอนการลงรองพื้นค่ะ เวลาเราเกลี่ยเนี่ยบางทีมันหนาไปบ้าง บางไปบ้างบาง
ทีก็ปัดไม่หมด โอ้ยวุ่นวาย
ถ้าวันนี้ทุกคนทำตาม 4 step ที่อิ๋วจะแนะนำเนี่ย รับรองว่าจะช่วยให้ปกปิดเรียบเนียนรวดเร็วภายใน 2 นาทีค่ะ ไปดูกันเลยไหมไป step ที่ 1 เริ่มจากขั้นตอนการบำรุงหลังล้างหน้า ด้วยกิฟฟารีน Repair Snail Serum ค่ะ เนื้อซีรั่มซึมสู่ผิวได้อย่างเร็วมากๆค่ะ เป็นซีรั่มที่ไม่เหนอะไม่รบกวน makeup แถมผลลัพธ์ที่ได้คือ ผิวจะนุ่มชุ่ม bright ดีต่อใจสุดๆ step ที่ 2 ลงครีมกันแดดที่อิ๋วใช้เป็นประจำคือกิฟฟารีนกามาลัตบูเต้ 50+ PA 4+ ค่ะ warm เนื้อครีมให้มีความอุ่นนิด ๆ แล้วลูบไล้ให้ทั่วผิวหน้า จะทำให้เนื้อครีมกันแดด ซึมสู่ผิวได้ดีขึ้นค่ะ ต่อมา step ที่ 3 ขั้นตอนการปรับผิวหน้าให้สวยฉ่ำทันใจ นี่คือไฮไลท์ของงานผิวในวันนี้เลยนะคะ อิ๋วเลือกใช้ครีมรองพื้น Air Coverage เป็นครีมรองพื้นรุ่นใหม่ล่าสุดจากกิฟฟารีนค่ะ ใช้พัฟในตลับ แตะและเกลี่ยเนื้อครีมรองพื้นให้สม่ำเสมอทั่วผิวหน้าค่ะ แล้วใช้พัฟแตะรองพื้นย้ำบริเวณที่มีรอยสิว จุดด่างดำ รับรองปกปิดได้อยู่หมัดเลยค่ะ แถมยังเรียบเนียนรวดเร็วทันใจจริงๆค่ะ ขอย้ำเลยนะคะว่ารองพื้นตัวนี้ทำให้แต่งหน้าได้เป๊ะจริงๆค่ะ อิ๋วก็ love ตัวนี้มากๆเลยล่ะค่ะ ปิดท้ายด้วย step ที่ 4 เพิ่มความเนียนใสให้กับผิวหน้า ด้วยแป้งฝุ่นกิฟฟารีนคริสตัลลีนสี Y1 กดซับแป้งให้ทั่วใบหน้าค่ะ ด้วยความที่เป็นแป้งฝุ่นโปร่งแสงนี่แหละ โทนสีเบจอมชมพู จะช่วยขับผิวหน้าให้เนียนผ่องเป็นธรรมชาติมากๆค่ะ 4 step ง่ายๆแค่นี้ ก็ได้งานผิวที่สวยทันใจภายใน 2 นาทีแล้วล่ะค่ะทาดา เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับงานผิวสวยทันใจภายใน 2 นาทีกับ 4 step ง่ายๆจากเครื่องสำอางกิฟฟารีน และขอบอกว่าคู่นี้ต้องลองจริงๆค่ะ รับรองว่าจะช่วยให้การแต่งหน้าในชีวิตประจำวัน ง่ายและรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ